ทางกองกำลังบูรพาเพิ่นมีการจับแรงงานกัมพูชากว่าครึ่งร้อย สภาพอิดโรย หิวโซ สารภาพ สิ้นไร้หนทาง รัฐบาลทางกัมพูชาบ่ได้เหลียวแล ต้องกลับมาตายเอาดาบหน้าในประเทศไทยค่ะ โดยกองกำลังบูรพาชุดเฉพาะกิจอรัญญประเทศนะคะ และก็เจ้าหน้าที่ทหารพรานได้เข้าตรวจสอบพื้นที่บริเวณท้ายหมู่บ้านกุดหิน อำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้ว หลังได้รับแจ้งจากสายข่าวในพื้นที่บอกว่ามีการลักลอบข้ามแดนจากประเทศเพื่อนบ้าน จากการตรวจสอบเจ้าหน้าที่ก็ได้ควบคุมโตแรงงานชาวกัมพูชาจำนวน ห้าสิบ คน ซึ่งก็เป็นผู้ชาย สามสิบสาม คน เป็นผู้หญิง สิบเจ็ด คน ขณะกำลังเดินทางเข้ามาในพื้นที่ สภาพของแรงงานกะทั้งหมดสิ้นนะคะ อิดโรยและกะหิวโหย เจ้าหน้าที่ก็เลยมีการนำโตเอามาสอบสวนเพิ่มเติมนั่นเองค่ะ ค่ะ อันนี้ก็ถือว่าจับกุมได้นะคะคุณผู้ชมคะ
แม่น
ซึ่งในส่วนของทางพันเอกชัยณรงค์กาสีผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจอรัญญประเทศ เพิ่นบอกว่านับตั้งแต่มื้อที่มีคำสั่งปิดด่านชายแดนก็คือตั้งแต่ สิบเจ็ด มิถุนายน ฮอด แปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทางหน่วยเฉพาะกิจอรัญญประเทศสามารถจับกุมแรงงานต่างด้าวชาวกัมพูชาที่ลักลอบเข้าเมืองได้ร่วมอยู่ แปดสิบสี่ เทื่อ เป็นจำนวนแรงงานชาวกัมพูชามากถึง ส มร้อยยี่สิบเก้า คน และการจับกุมนี้ก็สะท้อนให้เห็นถึงความสิ้นหวังของประชาชนชาวกัมพูชา
อืม
ที่ต้องดิ้นรนเอาตัวรอดด้วยตัวเอง เนื่องจากว่าขาดการดูแลจากรัฐบาลในประเทศบ้านเกิดเจ้าของ ที่กดดันให้ประชาชนเดินทางกลับประเทศแล้ว แต่ก็บ่ได้มีการซอยเหลืออีหยังทั้งสิ้นค่ะ อันนี้ก็คือเป็นข้อมูลจากเพจคุณพลนะคะ เพิ่นได้เว้าเอาไว้และก็เป็น
ค่ะ
ภาพที่เพิ่นแชร์มานั่นเองค่ะ ก็เอามาไล่เรียงให้คุณผู้ชมได้เบิ่งกันนะคะ
ค่ะ อืม
ถ้าหากเข้าเบิ่งกันอีหลีแล้ว เขาจะมีการเอิ้นพลเมืองของเขากลับประเทศ และก็สัญญาว่าจะซอยเหลือแต่สุดท้ายแล้วก็หิวโซนะคะ
แม่น
กลับมาขอมาตายที่ประเทศไทยแต่ว่าถูกจับกุมก่อนนั่นเองค่ะ
อ่ะ